กูไม่รู้ว่าเป็นมึงถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงกูไม่มากูเห็นแขนเขินไปหมดเลยอ่ะกูขายสวยสัตว์เรียกว่าสุปีเลยเรียกว่าสุปีเลย
วันว่างๆไอ้พวกขุนหมา
แล้วมาช่องมึงกูต้องทำยังไง
ก็ไม่ทำอะไรก็นั่งรถแล้วก็รอเจ็บตัวอย่างเดียว มึงไม่เอามึงไม่เอาหมามาปะวะ
กูเอาหมามากูอยู่ในรถ
ที่มึงโทรหายืมมือถือกูใช่ปะ
ไม่กูอ่ะคุยเออเสียงผู้หญิงแต่กูไม่รู้ว่าเป็นมึงถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงกูไม่มาสัตว์ เอา
เอาอีกทีเดียว
ไม่เอาอีดอกกลับอีห่า
ลองลอง test ดูก่อนว่าเฮ้ยมันไหนๆก็นี้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ไหนๆก็
ไม่
สปอนตัวเดียวกัน เออจะหยวนไม่เด้อเขาก็อุตส่าห์ให้เงินมาก็ลองลองดูเครื่องหน่อยป่ะถ้ามึงตกใจอ่ะลองลองดูสตาร์ทเครื่องดู
เออ เอา แล้วกูต้องทำกับมึงแบบมึงเหรอ
เออมึงลองทำดูดิมึงมาไหนๆก็มาแล้วมึงอย่าเพิ่งกลับไหนๆก็มาแล้วอ่าไหนๆก็มาแล้วอ่ะลองสตาร์ทเองเลยแล้วมึงอยากเบิ้ลอะไรก็เบิ้ลคนนี้ได้เลย เพราะครูเบียร์จ่ายให้กูอยู่
เหี้ย
ขอบคุณมากครูเบียร์ล่อมันมาจนได้นะครูเบียร์ล่อมันมาจนได้ เออมา เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
อย่า
อันนี้มันแค่เรียกน้ำย่อยอันนี้คือแบบพื้นฐานอันนี้จะบอกว่าน้องๆว่าอันนี้มันแค่พื้นฐานกับมามา collab กันแต่มึงก็ไม่คิดว่าเป็นกูใช่ไหม
ไม่คือกูถ้าไม่ถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงกูไม่มา
นะ ครับเป็นไรมึงรังเกียจกูหรือไงฮะช่องกูดีอยู่คนก็ดูอยู่
แต่ช่องมึงมากูเห็นแอดมิดทุกคนตัด ทุกคน
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆว่าไหนๆก็มาแล้วอันนี้มันแค่เบื้องต้นแบบพื้นฐานก็คือสตาร์ทรถเบิ้ลรถที่มึงลองดูอันนั้นมันแค่คือพื้นฐานแต่ถ้ามันเป็นเข้าหลักการอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวจะพาพาขี่พาชมอันนี้คือเข้าหลักการแต่ไม่ได้แกล้งนะต้องบอกน้องๆต้องบอกนี้ไม่ได้แกล้งนะก็คือ
เออ เออ เออ
เอ็น บี เข้าก็เลยไม่ได้แกล้งไม่อยากไม่อยากอะไรมากมายก็ไม่อยากจะพูดแบบโปรโมทอะไรให้มันมากมายแบบขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะขอบคุณแม่เฟิร์นด้วย
ขอบคุณค่ะ แม่แต่แต่จะเป็นทำไมเป็นในเบิร์ดอ่ะ ทำไมเป็นมันอ่ะ
ใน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 เขาบอกว่าไงวะ
ไม่เขาบอกกูแค่ว่า เอ็น บี เนี่ยจะให้คนดังกับคนดังมาถ่ายคลิปด้วยกันแต่กูไม่รู้ว่าเป็นมึงไม่ถ้ากูรู้เป็นมึงกูไม่มา
ได้เหรอ
ไอ้สัตว์เอา เอาไงต่อเอา
อันนี้พื้นฐานง่ายๆก่อนพื้นฐานง่ายๆก็คือจับจับอย่างนี้จับอย่างนี้อาขานี่อันนี้ต้องบอกว่าคือเราไม่ได้แกล้งกันก็คือแบบต้องบอกว่าเราไม่ได้แกล้งกัน
ไม่เพราะว่าเพราะว่าบูมบอกแล้วว่าถ้าแบบเออเจ็บตรงเจ็บตัวกูไม่เอาเพราะว่าอีพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอะเวลาทำคนอื่นอะแบบกูเห็นคนอื่นกูเห็นแขนเขินไปหมดเลยอะกูขายสวยสัตว์
ไม่เอาไม่เอา เออจะเป็นไรนิดเดียวเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เอา
อ่ะนั่งนั่ง
โอ้
ไม่ใช่มึงมีประกงประกันอะไรมั้ยยัง
ทำไมไหนมึงบอกไม่ทำที่อะไร
ไม่ใช่ก็ถามดูก่อนเฉยๆ ต้องบอกน้องๆว่าบางคนไม่ไม่ไม่รู้จักอ่าไอ้นี่นะก็คือแบบไม่ได้ถ่ายด้วยกันก็คือขอบคุณขอบ
ไม่เคยถ่ายไม่คิดจะถ่ายกับมึงด้วย
เราไม่คิดจะถ่าย
เออกูเป็นมึงอ่ะ
ก็คือมาเจอกัน มาเจอกัน
ให้กูขับเรือ อ่ะ
ก็ขับไง
โอ้
ดีๆมันไม่มีอะไรหรอก จับมือข้างหนึ่งแล้วมือข้างหนึ่งพอพอกูยกปุ๊บปุ๊บมึงลงเลยนะ เออแม่เฟิร์นบอกแม่เฟิร์นอะไรแม่เฟิร์นในคลิปนี้ด้วย
แม่ ทำไมเอากูมาทรมานอย่างนี้
อันนี้แบบ เก็บพื้นฐานไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งก่อนดีเดี๋ยว
เหมือนกูอยู่ดีเมย
อันนี้สเก็บแค่พื้นฐานไง
เออ
นะ ต้องบอกน้องๆว่าต้องบอกน้องๆว่า เดี๋ยวต้องบอกน้องๆไม่ได้ต้องบอกน้องๆก่อนว่าตรงเนี้ยผมจะเซตไว้ดีๆผมต้องบอก
โอ้ยไอ้สัตว์
ตรงเนี้ยมันนิ่ม
โอ้ย สัตว์โอ้ย ร้อน หัว
ก็ดึงใส่สุดว่ะ โอ้ย อ่ะต้องบอกว่าอันนี้มันแค่ อันนี้แค่พื้นฐานไง
โอ้ กลับได้ไหม
นะ ฮะจะกลับแล้วเหรอ
เออ
ไหนๆก็มาแล้ว เออขอคิดว่ามาถ่ายกับกูเล่นๆแล้วกันเมื่อกี้ผมแค่บอกว่าแบบสาธิตว่าถนนน่ะตรงเนี้ย
โอ้
ตอเตอนะเราเซ็ตได้หมดแล้ว
เหี้ยดิอ่ะ
ตอเตอเราเซ็ตได้หมดแล้ว
สัตว์ มึงยังไม่ทันมึงอันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยใช่ไหม
อ่ายังไม่ทันอะไรอันนี้แค่ซ้อมเฉยๆ
เออ
อันนี้ step แรกไง step สองมันจะยาวกว่านี้จับจับดูสินค้าอย่างเมื่อกี้ อันนี้ step แรกใช่ปะ step สอง
ไอ้เหี้ย
อ่า step สองก็จะก็จะลากไป
เดี๋ยวกูต้องทำอย่างเงี้ย
อันนี้ step สอง อ่าเดี๋ยว step สามจะกลับไปก่อน
โอ้ยเออกูถามหน่อยว่าเคยมีคนโกรธมึงจริงๆไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่คนชอบ
ไม่
มึงมึงยังชอบเลยเห็นป่ะมึงยังมาได้เลย
ไม่กูไม่ได้ชอบ พี่เบิร์ดมึงอย่าทำกูนะ
โดน โดนเล่าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ step สามอันนี้
ไอ้โบ
step สาม
กูทำคอนเทนต์มาสองปีสามปีเหี้ย
อันนี้ step สามไงไม่ใช่เห็นแม่เฟิร์นฝากไว้ว่าดูแลด้วยดูแลบูมด้วยดูแลบูม
มึงดูแลเหี้ยอะไรอย่างงี้ล่ะ
แม่เฟิร์นเขาฝากมาเสียดายว่ะ ต้องบอกว่าของของดีนะของดีถ้าไม่ดีไม่ไว้อย่างนี้หรอก
เป็นกาแฟคุ้มจริง
เอาแล้วขายอีกเหรอ
เป็นกาแฟคุ้มจริง ไอ้เหี้ย
มึงเคยเบิ้ลรอบตัดแบบหนึ่งนาทีป่ะ
เออ เออ
เป็นไร อย่ากลัวดิมาห้องกูอย่ากลัว ต้องบอกว่าขอบคุณมากครูเบียร์ที่ห้ามให้กูกับมึงได้มา collab กัน
โอ้
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆแล้วดูสองกล้อง
สัตว์แล้วก็ไปนี่ด้วยนะไปเยี่ยมกูโรงพยาบาลด้วยอีสัตว์
อยากได้แบบยาวๆอ่ะอันนี้ผมผมผมไม่ได้แกล้งบูมนะอย่าผมจะรอแบบจะยกยาวๆ
ไลฟ์ไปแล้ว โตแล้วเถอะ
อาจจะไม่จะไม่แกล้งละเอาอยู่แบบยกยาวๆ ผมยังไม่มีแกล้งคุณเพราะในช่องผมผมใครมาผมไม่เคยแกล้งใครเลย
ทุกเบอร์เลย
ไม่เคยแกล้งไม่เคยแกล้ง
น้อง
อันนี้อันนี้อาจจะเป็น step ยาวๆนะ มาขึ้นเด็ก เป็นไรสีหน้ามึงไม่เริ่มไม่โอเคแล้วนะ เออมันก็ทำเถอะนี้ช็อตร้อนเงินทำ อันนี้ยาวๆเลยนะ ยาวพอป่ะ ยาวพอป่ะ
กลับบ้าน
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
เหลือ
เป็นไร
กลับบ้าน กลับเถอะแม่หนูกลับบ้าน
ผมต้องบอกน้องๆว่า ผมไม่เน้นคนดูผมเน้นความสะใจมากกว่า
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านอะไร
มึงกูไม่เอาแล้ว
เอาของไว้หน้ารถ
ค่าตรงค่าตัวกูไม่เอาแล้วเอา
พอแล้วเหรอ
พอแล้วไอ้สัตว์มึงเป็นเจ้าของแบรนด์เหี้ยเนี่ย
ก็กูต้องทำหลายๆคันเนี่ยเพราะใครเพราะแม่เฟิร์นอันนี้ step พื้นสองไงจะไปไหนอะ
กลับแล้ว
เดี๋ยวเออ
step สามแล้วมึงถ่ายเหี้ยอะไรคนอื่นมึงเขายกครั้งเดียว
อ่ะ กูไม่ว่าอะไรมากมายแล้วกูขอบคุณนะที่แม่เฟิร์นแล้วก็ เอ็น บี แล้วก็ครูเบียร์
เจอ
แล้วก็แม่เฟิร์นอ่ะให้สปอนกูมา ก็คือที่มาถ่ายกับมึงกูก็กูก็ภูมิใจนะที่ว่าถ่ายกับมึงก็ปกติกูก็ไม่เคยถ่ายกับใครก็ก็เคยถ่ายกับคนชื่อที่แบบอ่าทำเค้กแล้วก็อยู่ในเรือนจำเป็นร้อยแล้วอาจจะเป็นมึงคนที่สองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้เพื่อนกันแต่ผมผมรู้จักกับบูมต้องบอกกันคือจะดราม่าเลยผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็คือมีตัวนี้ตัวช่วย
ไม่
เดี๋ยวขอขอขอแบบอันนี้ให้แบบ คนจ้างเราอะจ้างงานเราให้มันดีใจว่าเฮ้ยเราทำงานเต็มที่นะ มึงชูเลยอย่ากูจะขอยกล้อแบบตอนนี้กูจะเก็บฟู้ดอย่างตอนนี้
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเรายกครั้งเดียวใช่ไหมครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครั้งสุดท้ายแล้วที่ยกลกยกมาเมื่อกี้ก็คือซ้อมเล่นเฉยๆถ้าเอาจริงก็คือซ้อมแล้วมึงบอกอ้าแล้วมึงก็กินเงี้ยแต่รถรู้สึกมันอันนี้อยู่รถไม่แรงรถหลายๆรอบไม่เป็นไรรถดีอยู่รถล้มหลายรอบรถยังดีอยู่ก็ดูเด็กสภาพรถดีอยู่ มึงก็ยกเงี้ยอ้า แบบโชว์ของโชว์ของอ่ะแม่เฟิร์นกับครูเบียร์เขาจะเห็นแบบเออเฮียมึงเออไหนๆก็มาแล้วแต่มึงไม่เกลียดกูไม่โกรธกูใช่ไหม
ไม่ไม่
มึงไปโกรธอีเบียร์แทน
เออ
ไก่ในไอในเงินไอเนเนอะในเงินเออ
เออเอา
โอเคป่ะอันนี้มึงก็โชว์มึงจะโชว์กี่ห่อมาเลยเดี๋ยวนี้ออกก่อนก็ได้มึงจะโชว์กี่ห่อไว้นี่ก็ได้ไม่ช่างแม่งเลยเออกู
เนี่ย
save ให้มึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัวมึงมากับช่องกูกูไม่เคยแกล้งใครเลย
เอารอบสุดท้ายนะ มีความสุขเลย ไอ้ตาย มีความสุขจังเลยมีความสุขจังเล
เฮ้ยคันเร่งค้างคันเร่งค้างคันเร่งค้าง
สวยแล้ว
คันเร่งค้างคันเร่งค้าง
เชี่ย
เหี้ยเอ้ย คันเร่งค้าง คันเร่งค้างจริงจริงจริง คันเร่งค้างคันเร่งค้าง คันเร่งค้างคันเร่งค้าง คันเร่งค้าง
โอ้ย เหี้ยมึงบอกว่า
คันเร่งค้าง บูม มึงก็ดูดิมันคันเร่งค้าง
โอ้ยเหี้ย สัตว์
ไม่ใช่คันเร่งค้างจริง
มึงไม่ต้องเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูผิดตรงไหนวะคันเร่งค้างก็ดูในกอในกล้องดิผมกอคันเร่งให้มันแล้วแล้วผมก็เตรียมมันเนี้ยมันคันเร่งค้าง เอ้าไอ้เหี้ยกูผิดตรงไหนคันเร่งค้างไอ้เหี้ย เออก็คันเร่งค้างอ่ะก็จริงๆอ่ะผมไม่ได้พูดเล่นคันเร่งค้าง เออแค่นี้แหละช่างแม่งมัน
ไปเต็มระบบ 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 ไปเต็มระบบ
ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา
ไปเต็มระบบ